แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ชุดนี้จะเป็นรอกไฟฟ้านะครับ สี่ตัวนะครับ จัดไปครับผม เดี๋ยวจะไล่ทีละตัวให้ดูเลยนะฮะ นะครับ ขออนุญาต Shimano ก่อนเลยนะครับ Shimano ตัวนี้นะครับ เป็นแบบระบบเดียวนะครับ เคยทำรีวิวลงไปใน YouTube แล้วนะฮะ นะครับ ถ้ามาหาไม่เจอเดี๋ยวทักมาขอดูได้นะครับ อันนี้จะให้ดูแบบคร่าวๆนะฮะ นะครับ เป็นแบบระบบเดียวก็คือกดทำงาน กดหยุด กดทำงาน กดหยุดนะฮะ นะครับ งานหนักได้นะครับ spool กว้างมากนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ อี ดี หกพัน นะครับ หกพัน เอส เอส นะครับผม สายเป็นของ Shimano เลยนะครับ ตรงรุ่น นะครับ สายเดิมของ Shimano เลย นะครับ เดี๋ยวจะลองระบบไฟให้ดูนะฮะ รอกทำงานได้ปกตินะครับ หมุนธรรมดาก็ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ ดูระบบไฟ ตัวเกียร์เนี่ยซ้ายสุดขวาสุดปกติไม่มีสะดุดนะฮะ กดทำงานกดหยุด นะครับ กดทำงานกดหยุดนะฮะ นะครับ ตัวที่หนึ่งนะฮะ พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ สภาพก็มีริ้วรอยนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ สภาพก็มีริ้วรอยแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยตัวนี้เป็นของเอ่อมิย่านะครับ มิย่า โอ พี นะครับ ตัวนี้มีตำหนิอยู่ก็คือว่า เนี่ยครับ มันไม่ล็อกนะฮะ มันไม่ล็อกนะครับ หมุน ก็ปกตินะครับ มันต้องเปิดดูครับ ตัวนี้ตัวกันติดกลับก็ทำงานปกตินะครับ ระบบเบรกเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบรกมันติด นะครับ มันต้องถอดล้างนะครับ ตัวนี้ต้องถอดล้าง ตัวนี้ได้มายังไม่ ไม่ ไม่มีเวลาซ่อมจริงๆ ไม่มีเวลาดูจริงๆนะครับ มันต้องถอดล้างนะครับ พอเวลาดัน spool ไม่ไปเห็นไหมครับ เพราะว่าระบบเบรกมันติด อันนี้ อันนี้คลายเบรกออกแล้วนะนะครับ มันติดอยู่ มันอาจจะมีเอ่อพวกคราบสนิมคราบเกลืออะไรอยู่ตรงชุด ชุดที่ไว้ไว้เปิดหน้ารอกนะครับ มันเลยเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นะ แล้วมันทำให้ให้เบรกมันติดด้วยนะครับ แล้วมาดูระบบไฟฟ้ากันนะ มันสามารถใช้สายของ Shimano ได้เลยนะครับ ตัวนี้ โทษทีนะครับ ถ้าใส่สายของ Shimano เนี่ยนะครับ ขั้วแบตแดงดำมันต้องสลับกันนะฮะ ใส่ไม่ตรงนะ ขออภัยด้วยนะครับ กดทำงานนี่ นะครับ ดูตัวเกียร์ นะครับ ระบบไฟฟ้ายังปกตินะครับ ตัวเกียร์ก็ยังทำงานปกตินะครับผมนะ ก็ต้องลองไปกดเล่นๆดูนะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าปุ่มอะไรบ้างนะครับ ใช้งานได้ปกติหน้าจอชัดเปี้ยนะครับ เห็นไหม นะครับ ระยะระยะก็ยังบอกได้ปกตินะ ดู นะครับ เนี่ยตัวเลขวิ่งปกติเลยนะครับ นะแต่ว่าปัญหาก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ปกตินะ ตัวนี้มันจะเป็นตัว วัดระยะนะครับ สามารถดึงออกมาแบบนี้นะครับ ถอดปลอกมันออกได้ นี่นะครับ ยังมีอยู่ นี่กดเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็เอาปลอกนี้มาสวมปิดกลับคืนไป นะ นี่แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้จะไม่มีสายให้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีสายให้ แต่ก็มันไปใส่สายของ Shimano ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรูรูขั้วแกนเนี่ยมันใหญ่นะครับ ใช้งานด้วยกันได้ ตัวต่อมานะครับ ต่อมานี่จะเป็น Daiwa นะครับ Daiwa Super Tanacom ห้าร้อย ซี พี นะครับ ในกล่องก็มีสายแล้วก็มีพวกเนี่ยครับไดอะแกรมข้อมูลเล็กน้อย นะครับ Daiwa นี่ก็เคยเคย test ไปให้ดูแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมกับตัววัดรอบตัวนี้มาเพิ่มให้นะครับ ต้องขอถอดออกก่อนนะ เวลาจะใช้งานนะครับ เพราะพอดีไม่ไม่ถนัดตัวนี้จริงๆนะครับ รอกใช้งานได้ปกตินะครับ หมุนปกติ ตัวเกียร์ก็ทำงานปกตินะครับ เปิดหน้ารอก นะฮะ มาดูหน้าจอกันดีกว่า สายจะมีรอยพันเทปมานะครับ ตรงนี้จะมีรอยพันเทปมา หน้าจอชัดนะครับ ตัวเกียร์ซ้ายสุดขวาสุดนะฮะ เร่ง speed ลด speed นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม นะตัวนี้เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ ทำรีวิวแยกไปแล้วทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัว ตัวสุดท้ายนะครับ สี่ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นของเอ่อ Ryobi นะครับ Ryobi นะครับ ตัวนี้ส่งซ่อม ส่งซ่อมอันนี้ส่งซ่อมเลยนะ แบบซ่อมแบบจริงจังมากนะครับ น็อตเนิร์ดหายบ้างอะไรบ้างนะครับ เขาช่างเขาก็เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอะไรมาให้นะครับ ก็ให้มันใช้งานได้นะครับ มาดูระบบไฟนะ สายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สายเป็นสายโมเองนะฮะ สายทำเอง ก็เสียบสายเข้าไปก่อน อืม แข็งนิดนึง มันต้องสลับดูเอานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บอกนะครับว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน นี่นะครับ ถ้าเสียบถูกมันก็จะติดเลย นี่ หน้าจอจะเห็นแบบลางๆนิดนึงนะครับ กดทำงาน โอเคนะครับ สายมันมันหลวมนะครับ กดทำงานปกตินะครับ speed ที่สอง โอ้ สายหลุดขออภัยด้วยนะ มันยังใช้งานได้นะครับ ตัวนี้มันยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่าต้องไปแก้เรื่องสายนิดหน่อยนะครับ มันยังใช้งานได้นะครับ เอาไปลุยๆได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่ต้องไปไป modify สายเอานิดนึงนะครับ ทั้งหมด สี่ตัวนะครับ จัดเลยนะครับ ไปไปจัดการเอาสองตัวนะครับ อีกสองตัวนี้ปกติเลยนะครับ คิดไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น ถ้วนนะฮะ แล้วก็มีค่าส่งก็ต่างหากนะครับ อันนี้มันตัวใหญ่นะครับ ขอค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ ชุดนี้นะครับ สี่ตัวจัดไปครับผม